เช็คด่วนเงินเข้าบัตรผู้สูงอายุผู้พิการบัตรคนจน แจกอีก สาม เดือนได้เท่าไหร่กันแน่ สองร้อย ห้าร้อย หรือ หกร้อย บาท สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้พิการรวมไปถึงผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่าน ก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคย ทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็เกาะติดนะคะสำหรับการแจกเงินล่าสุดจากทางรัฐบาลนะคะ ที่ทางกระทรวงการคลังนะคะ ได้เสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอโดยคอรมออนุมัติไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับงวดแรกพ่อแม่พี่น้องจะได้รับกันในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ซึ่งข้อมูลนะคะที่ผ่านมาพ่อแม่พี่น้องก็ได้รับข้อมูลที่หลากหลายนะคะ แตกต่างกันไป ซึ่งมีทั้งข่าวจริงและข่าวปลอมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางช่องก็มาอธิบายพ่อแม่พี่น้องให้ชัดเจนอีกครั้งนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามข่าวสารในช่องนี้นะคะ โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุผู้พิการที่ติดตามช่องนี้มากเลยทีเดียวนะคะ และก็รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนทุกท่านทางช่องนะคะ ก็นำข้อมูลที่ชัดเจนมาฝากในวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะคะว่าเงินเข้าบัตรในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นท่านได้รับเท่าไหร่กันแน่แจกต่อเนื่อง สาม เดือนนะคะ ย้ำว่า สาม เดือนค่ะ และเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกัน และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อติดตามข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ ก็ติดข่าวสารดีๆการแจกเงินข่าวจริงน่าเชื่อถือได้ต้องช่องนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คืบหน้าสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่รอรับเงินจากทางรัฐบาลแจกเงินล่าสุดโดยทางกระทรวงการคลังนะคะ มีการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากคอรมอนะคะ พร้อมโอนเงินให้ท่านในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้งวดแรกค่ะ ซึ่งในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า เงินเพิ่มกำลังซื้อของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและบัตรพ่อแม่พี่น้องบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่อยู่ในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนนะคะสองกลุ่มนี้ได้เท่ากันนะคะสำหรับมาตรการเพิ่มกำลังซื้อได้รับหกร้อยบาทหกร้อยบาทไม่ได้เข้าทีเดียวนะคะได้รับแบ่งจ่ายเป็นสองร้อยบาทต่อเดือนนานสามเดือนนั่นเองพ่อแม่พี่น้องจะได้รับเงินในส่วนตรงนี้คนละสองร้อยบาทนะคะเริ่มเดือนแรกนะคะเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะต่อเนื่องไปจนถึงเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเงินในส่วนตรงนี้ไม่สามารถสะสมไปในใช้เดือนถัดไปได้นะคะท่านต้องใช้เดือนต่อเดือนนะคะสามารถนำไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านธงฟ้าประชารัฐหรือร้านที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนั่นเองนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องจะใช้บริการนะคะร้านไหนที่มีป้ายร้านคนละครึ่งนะคะท่านใช้ได้แน่นอนค่ะในส่วนของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเงินเข้าบัตรให้ท่านสองส่วนนะคะได้รับในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้ารวมทั้งสิ้นคนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั่นก็คือเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทค่ะเมื่อนำไปรวมกับเงินเพิ่มกำลังซื้อนะคะก็จะได้รับถึงคนละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนั่นเองสรุปนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจะได้รับเงินในวันที่หนึ่งเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นสองส่วนนะคะส่วนพ่อแม่พี่น้องกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่เข้าไม่ถึงสมาร์ทโฟนจะได้เงินส่วนเดียวนะคะได้รับแค่สองร้อยบาทค่ะชัดเจนนะคะทางช่องมาตอบคำถามให้แล้วนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สอบถามกันเข้ามานะคะใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ